ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น และชาวไทยทั่วประเทศครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โค้ชทีมซูซูกิครับ ซึ่งเป็นแชมป์ของประเทศไทย เป็นชาวอำเภอน้ำพองนะครับ ได้มาเยือนบ้านเกิดนะครับ พร้อมกับมีการแข่งขันนัดมหากุศล กับทีมขอนแก่น เอฟ ซี ซึ่งเป็นทีม ท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญ พ่อพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น และชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ได้ จะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับ ได้โปรดติดตามชม บอลมหากุศลครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ